เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Zone four No Limit ชีวิตเกินร้อย แหมเปิดเซิร์ฟมาใหม่นี่จีน จีนเข้ามาทีนี่คนนี่พุ่งพล่านเลยครับโดยเฉพาะ ตู้ย่อย กับอนาตีบวกอนาตีบวก วันนี้เราจะมาย่อย skill เล่นกันนะครับว่าจะได้อะไรกันบ้างมีบวกสี่ประมาณเออ สี่อันบวกสามอีก สามอันก็มีอยู่แค่นี้แหละ ย่อยเล่นกันเต๊อะเผื่อจะได้อะไรดีๆ ห้าทีมครับผม อุ้ยอันนี้ดีปะวะ อู้ รู้สึกว่าจะขายได้แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วว่าไม่ดีวะเนี่ย ไปครับอันนี้แพงแน่ท่านี้ ไม่ได้อะไรเลยง่วงนอนเลยเนี่ย ท่าทีมต่อเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยเหนื่อยใจ เหนื่อยใจไหล ชิบหาย โอ้ยเหนื่อยใจไหลเลย Nano Machine อุ้ยอันนี้ เออดีปะวะ Unique Spirit วิญญาณผู้ล้วงลับที่มีสิ่งพิเศษ แฝงอยู่ โอ้โหพิเศษอย่างนี้ต้องแพงแล้วล่ะ <laughs> โอ้นี้ไม่มีอะไรเดิมๆเพิ่มเติมเดี๋ยวก่อน จ้าเอ๋โอ้ ม่วงม่วงทั้งนั้นเลย ไอ้ม่วงม่วงนี่ขายได้อันเท่าไหร่วะเนี่ย มีร้อยกว่า <laughs> ร้อยกว่าอันดูราคาก่อนดิ นี่ไงโอ้โหวันละแสนเนี่ยเฮ้ย มันคุ้มไหมเนี่ย มันว่าไม่คุ้มนะเดี๋ยวเอ็นรู้สึกว่าคนนี้จะตั้งมั่วด้วยมั้งเออเดี๋ยวค่อยเปิดส่องมาดูแล้วกันวะเออมันน่าจะถูกแล้วแหละ อู้นี่สองแสน ถือว่าได้ของดีมาอยู่ประมาณนิดนึง แหมโอเค แต่วันนี้ครับ เราก็ได้วิธีการหาตังค์ใหม่แล้วนะครับผมนั่นก็คือการย่อย skill เล่นนะครับเผื่อเออนี่ เผื่อจะได้แบบ อันละอันละหลักล้านละหลักสิบล้านอะไรเงี้ย ไหนวะอันนั้นน่ะ นี่อันทัดครับ เนี่ยแหละแพงมากบอกเลยแล้วก็เป็น regen เจนแดงอ่ะ โอเค นี่แหละการหาตังค์ใหม่ของเรา มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว <laughs> อันนี้ขายได้เท่าไหร่ไม่รู้เติมก่อนขายได้ห้าหมื่นอันนี้ เห็นเขาขายละสองแสนกว่าน่าจะตั้งมั่วโอเคครับสำหรับวันนี้ขอคลิปขอ วันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแน่นี่เรามาย่อย skill กันเล่นๆ skill นี่เรามาย่อย skill กันเล่นๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วเราก็จะได้ดวงวิญญาณพวกนี้นะครับแล้วน่าจะผายแพงที่มันเป็นกลมๆเนี่ยไอ้สี่เหลี่ยมๆนี่น่าจะใช้ไม่ได้นะครับ อ่า
คุย
อ้าวไอ้
<laughs> โทษโทษโทษ
ครับสำหรับวันนี้
ไม่เจอหมวกสิบเลย
สำหรับนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม อย่าลืมมาย่อย skill กันเยอะๆนะครับ โคตรส่งเสริม
ได้ทำจริง
ไปแล้วบ๊ายบาย
ได้ให้จริงอะนะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยว่าจะให้ทำอะไรนะโจโจ้สำหรับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน
พี่ชักว่าวโชว์หน่อยพี่
ฮะ
พี่ชักว่าวโชว์หน่อยพี่
ไอ้สัส ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า จุบุจุบุ